ลุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลุก Channel นะครับผม ในวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ได้นำเอาเกมการเล่นการบุกของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันกันเลยทีเดียวก็ติดงานนะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดก็วันว่างๆนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำเกมการเล่นของ เอ ไอ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ฝั่งแดงเป็น เอ ไอ ครับ ในขณะนี้ฝั่งขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราเริ่มรับชมรูปแบบการบุกเข้าทำแต้มของทั้ง เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้นะครับ ดูซิว่าจะมีช็อตไหนเด็ดๆให้เราเอาไว้พลิกแพลงไปปรับใช้กันได้บ้างนะครับสำหรับ เกมหมากรุกในกระดานนี้เราเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หมากขาวนะครับ เปิดก่อนด้วยการเลือกเดินโคนขึ้นมาผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ครับเลือกเดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นไป ทิมเลยครับ จังหวะนี้ ไม่รีรอครับทิมขึ้นไปเลย เอ ไอ ปูสองเบี้ย เป็นม้าขวาไหม เอ ไอ ในกระดานนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน โดดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ครับเลือก เล่นโคน ขึ้นเม็ด ดูว่าจะผูกหมากในลักษณะไหนให้เราได้รับชมกัน ทิมเบี้ยขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ขึ้นเม็ด เอาครับยังไม่รู้ว่าจะ เล่น ผูกหมากในลักษณะไหนครับทั้งคู่ ตอนนี้ เอ ไอ นั้นเปิดเป็นเบี้ยก้ามปูริมกระดานฝั่งขวา เอาครับ โยนเบี้ยมาลงบ่อเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK กดดันปีกขวาของ เอ ไอ เอ ไอ ก็ไม่สนใจครับเลือกเดินโคน เอาครับจะบุกกันอีไม้ไหนครับในกระดานนี้ เอ ไอ เลือกเล่นเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปเบี้ยหน้าโคน จังหวะนี้ปูสองเบี้ยครับแม่ จะเตรียมตัวทิ่มโคนหรือเปล่าสำหรับเล่น PlayOK หมากขาว เอ ไอ ครับโดดม้าขึ้นมา เตรียมรับมือครับ จังหวะนี้โดดม้าเข้ามาเทียม เอ ไอ โดดม้าขึ้นมาเป็นม้าซ้าย ม้าซ้ายปะทะม้าเทียมจังหวะนี้ครับตัดสินใจทิ่มเบี้ยสูงโจมตีโคนเข้าไปเลย เอ ไอ ครับโอ้โหใจเด็ดครับ จังหวะนี้โคนถอยไหมเออไม่เลือกใช้โคนถอยครับเลือกใช้โคนกินสวนเข้าไปเลย ใช้โคนแรกสองเบี้ยครับจังหวะนี้สำหรับ เอ ไอ อ่า ใช้ม้าโดดขึ้นไปกินจังหวะนี้ นะครับใช้โคนเรียกสองแลกกับสองเบี้ยครับสำหรับ เอ ไอ เอ่อตำแหน่งเบี้ยกลางกระดานของฝั่ง เอ ไอ นั้นค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบครับสำหรับกลางกระดานครับ โอ้โหปูเบี้ยขึ้นไปอีกครับแม่เอาละครับ รู้สึกว่า damage จะแรงเหลือเกินครับสี่เบี้ย ของ เอ ไอ ครับ เอาละครับทิมเม็ดขึ้นมา เส้นครับเม็ดตัวนี้ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ โดดม้าหนีครับ ไม่แลก เสริมโคนขึ้นมาผูกเม็ด เอาครับเกมเริ่มดุเดือด โอ้โหน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ชอบเกมบุกครับสำหรับ นักหมากรุกที่ได้รับชมกระดานนี้ เอ ไอ เดินตัวไหนครับเลือกเดินเม็ด อืมเตรียมตัวน่าจะเตรียมตัว ปูครับปูเบี้ยกลางกระดาน เอ ไอ เอาละครับโยกขุนหลบก่อน ปูเบี้ยครับแม่ห้าเบี้ยกลางกระดานครับแม่ damage แรงเหลือเกินครับ เอ ไอ เนี่ยครับเอาละครับผู้เล่น โอเคจะรับมือ ห้าเบี้ยด้วยวิธีไหนครับอือหือ รุนแรงจริงๆ ถอยก่อนครับผู้เล่นโอเคถอยก่อนครับผม อ่าไม่อยากเสี่ยง ดูว่า เอ ไอ จะมาอีไม้ไหนครับผมทิม ทิมไล่โคนจังหวะนี้ปาบเข้าไป แลกเลยไหมเราเล่นไปโอเคไม่ครับผม เน้นเหนียวไว้ก่อนครับตั้งรับถอยโคนมาตั้งรับ เอ ไอ ผูกเบี้ยสูงเข้าไปอีกหนึ่งชั้น ตัดสินใจครับเลือกยันเบี้ยปีกซ้ายครับสำหรับผู้เล่น PlayOK แหม่เบี้ย เอ ไอ นั้นบุกขึ้นมาแดงเถือกทีเดียวครับผม เอาครับผู้เล่น PlayOK จะ ใช้วิธีการรับมือด้วยวิธีไหนให้เราได้ดูกัน เอ ไอ เสริมโคนขึ้นไปผูกเบี้ย เพิ่มความเหนียวครับในเกมบุก ขึ้นขุนผูกเรือจังหวะนี้ เอาละครับกดไว้เลย เอาเรือปีกขวา มาใช้ในการกดขุน ของ เอ ไอ ไว้ครับ เอ ไอ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ มาดูกันว่าเรือตัวนี้จะมีบทบาทยังไงครับโอ้โหกดไปกดกลับครับ เรือกดเรือไว้เลยจังหวะนี้ เอ ไอ เลือกเดินเรือมาเส้นนี้ครับ แม่ เอ ไอ จะทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน ทิมเบี้ยสูงขึ้นมาครับเตรียมละลายเบี้ยหน้าเบี้ย เอ ไอ เอ ไอ ครับไม่เล่นด้วยครับยันโอ้โห กดดันครับ ตำแหน่งนี้ของฝั่งผู้เล่น PlayOK บีบพื้นที่ให้มีที่เดินน้อยครับเอาละครับ กดขุน เรือตัวนี้ นำมากดขุน เอ ไอ ครับหลบครับ เอ ไอ เลือกตัดสินใจหลบ กินตัดละลายเบี้ย เอ ไอ เข้ามา ปาบเข้าไป เอ ไอ น่าจะใช้เม็ดกินจังหวะนี้เลือกใช้เม็ดกินครับ ใช้เม็ดมาต่อหรือเปล่าครับจังหวะนี้สำหรับผู้เล่น PlayOK แน่ตัดสินใจโยนเม็ดมาเส้นครับ ทำลายจังหวะนี้ เอ ไอ ไม่เล่นครับผมไม่ต่อครับเดินเรือมาเส้นนี้ ขึ้นมา โอ้โห เอ ไอ ไม่กินครับกินสวนเข้ามาเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK อ่าแล้วครับ เอ ไอ ใช้ม้าครับกินจังหวะนี้ ใช้อาวุธยาวกินเข้าไปครับ โดดม้าไปสังหารเม็ด ถอยขุน เอาละครับเดินเรือมาเส้นนี้ครับสำหรับ เอ ไอ พร้อมที่จะซ้อนเรือนะครับสำหรับ เอ ไอ ตำแหน่งเรือนั้นพร้อมที่จะ ซ้อนได้ครับมาดู เอ ไอ จะบุกด้วยวิธีไหน จะถอดหมากแบบไหนให้เราดูกันนะครับโดดม้ามาต่อจังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK ว่าไง โอ้โหมันหยามกันจะชัดกินเข้าไปเลยครับตัดสินใจกินเข้าไป ไอใช้เบี้ย กิน เดินเรือมายันครับจังหวะนี้ เอ ไอ โดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับ เตรียมตัวครับจับกินเบี้ย ขาดของฝั่งผู้เล่น PlayOK ปีกขวา ผู้เล่น PlayOK ว่าไง โอ้โหไม่สนใจครับโดดม้ามาตำแหน่งนี้ แน่เตรียมตัวจับกินเบี้ยขาดเหมือนกันครับผม กินเบี้ยทำลุกเลยจังหวะนี้สำหรับผู้เล่น PlayOK ดูว่าจะสำเร็จไหมแผนการ เอ ไอ ก็เฉยๆครับผมโอ้โหโดดม้ามาเตรียมตัว สวน โอ้โหปล่อยเบี้ยครับ เอ ไอ ตัดสินใจปล่อยเบี้ย กินครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ทำลุกจังหวะนี้ เอ ไอ เดินขุนมาโจมตีม้าไล่ม้าครับ ม้าโดดกลับ เอ ไอ ไล่อีกโอ้โหชิวๆครับไปไหมม้า ม้าบอกไม่ไปครับผม โดดมาเกาะไว้ครับ เตรียมตัวจับกินเบี้ยตัวนี้ครับแม่หลายกาจจริงๆสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ครับทำไงครับแม่ปล่อยนะครับผมไม่เดินไม่เลือกเดินเรือมาผูกครับ เลือก สังหารเบี้ยมั่งครับโอ้โหกินบ้างครับกินไปกินกลับครับจังหวะนี้ ยังไม่กินครับผมอ้อเดอะมีม้าผูกอยู่ครับเบี้ยตรงนี้ เดินขุนเข้ามา เตรียมไล่ม้า จังหวะนี้ครับ เอ ไอ เดินเรือมาโจมตีม้าของฝั่งผู้เล่น PlayOK เดินเรือมาผูกไว้โอ้โหเอาละครับเกลือจิ้มเกลือ ร้ายไม่เบาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ จะรับมือยังไงครับเนี่ย จังหวะนี้เดินเรือตรงนี้นะครับ ผูกเบี้ยไว้ก่อน น่าจะเตรียมตัวเอาม้ามาเล่นครับสำหรับ เอ ไอ อ่า โจมตีม้าซะหน่อยไล่ม้า เอ ไอ เหมือนรู้ทันครับผมเดินเรือมาผูกเบี้ยเตรียมตัวไว้แล้วครับผม ถอยม้าอย่างสบายใจครับสำหรับ เอ ไอ ไม่ห่วงเบี้ยตรงนี้ครับ เป็นการอ่านแผนล่วงหน้าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เดินเรือมาเส้นนี้ เตรียมตัวครับจับกินเบี้ย เอ ไอ อีกทีนึงครับแม่ ร้ายไม่เบาครับ เอ ไอ จะปิดช่องโหว่ยังไงเราจะสังเกตเห็นจังหวะนี้ครับผู้เล่น PlayOK นั้นปล่อยม้านะครับผมปล่อยม้าให้ เอ ไอ กินนะครับผมเนี่ยแต่เลือกกินเบี้ยของฝั่ง เอ ไอ ครับแม่เอาม้าแลกเบี้ยจะคุ้มหรือเปล่าครับเนี่ย เอ ไอ กินเลยครับผมตัดสินใจ ซัดม้าไปตามระเบียบครับผม ผู้เล่น PlayOK ตั้งใจหรือว่าลืมครับ ไม่น่าจะลืมครับน่าจะเป็นการตั้งใจ หรือว่ามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ครับจังหวะนี้ในจังหวะนี้ เรามาดูกัน นะครับเดินเรือมาผูกโคน มาเอาใจช่วยผู้เล่น PlayOK กันครับนะครับถอยเรือ เอ ไอ ครับ เดินเรือมาแม่ ทำคาดโคนครับจังหวะนี้ ผู้เล่น PlayOK ต้องตัดสินใจใช้ขุนมาผูกไว้ครับ แม่โคนตัวนี้ครับเป็นอาหารไปตามระเบียบหรือว่า เอ ไอ จะกินไหมจังหวะนี้ หรือว่า เอ ไอ มีแผนครับซ่อนอยู่หรือเปล่า เอ่อถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นเอ่อแต้มนี้ของ เอ ไอ นะครับผมเป็นแต้มที่เชื่อว่าเอ่อผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นนะครับผมก็ เอ ไอ นั้นเล็งนะครับการทำคาดขุนกับเรือไว้นะครับผมจังหวะนี้ ก็คือ อามาดูเกมจริงกันนะครับ เอ ไอ โดดม้ามาทำลุกคาดครับไปจังหวะนี้ ก็สวยงามครับผม ถือว่าเป็น แต้มที่น่าศึกษามากครับ จังหวะนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันครับ ผู้เล่น PlayOK ตัดสินใจทำไงครับ จังหวะนี้ถ้าเป็นพวกเราทำไงครับ ก็ต้องถอยครับผม อือหือกินเรือไหมครับ จังหวะนี้สำหรับ เอ ไอ ไม่เหลือครับ จะปล่อยไว้ทำไมครับผม แม่ เอ ไอ กินเรือครับผมแม่แล้วดูตำแหน่งโคนสองตัวครับ อือหือเป็นการทำคาดสองชั้นกันเลยทีเดียว โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ การถอดแต้ม เอ ไอ ในจังหวะนี้ถือว่า สร้างความสะดุ้งให้กับผู้เล่น PlayOK พอสมควรนะครับผม โอ้โห จบครับผม จบกันที่จุดนี้ครับผม ก็ผู้เล่น PlayOK นั้น ขอยอมแพ้ครับผมไปตามระเบียบครับ แน่สวยงามครับสำหรับแต้มนี้ครับ เออก็น่าจะถูกอกถูกใจสำหรับผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยสายบุกสายบู๊ทุกคนนะครับ เอามาฝากกันในกระดานนี้นะครับ เป็นกรณีศึกษากันแล้วก็รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับนะครับ ผมใน หมากรุกไทยในกระดานนี้ ก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ด้วยนะครับ ที่ได้ต่อสู้หมากรุกไทยในกระดานนี้ด้วยกัน เล่นหมากรุกในในกระดานนี้ด้วยกัน แล้วก็ ทำแต้มเอาไว้ให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ ผมก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับ เยาวชนที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ